วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา 39 นาที ดร.นุชากร มาศฉมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วนการบริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับนายนันทวิทย์ นาคแสง เนื่องในโอกาสที่เดินทางมารับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 7 จุดได้แก่ พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี วัดบุรพาภิรามพระอารามหลวง ศาลเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ ข้างคลองคูเมือง วัดบุรพาภิราม พระอารามหลวง หลวงพ่อพระสังกัจจายน์ วัดสระทอง อนุสาวรีย์พระขัตติยวงศา บริเวณห้าแยกสายน้ำผึ้ง ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เกาะกลางบึงพลาญชัยร้อยเอ็ด พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 หน้าบึงพลาญชัยร้อยเอ็ด พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด